สวัสดีครับสำหรับใน YouTube นี้เราจะมาคุยกันในโจทย์เนาะซึ่งอันนี้เอามาจากในคอร์สเรียนปกติที่พี่ทำเอาไว้นะครับเพราะว่าพี่คงจะยกตัวอย่างมาสักสองหรือสามข้อโดยประมาณเนาะเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าในคอร์สจริงๆเนี่ยจะมีทุกข้อในช่วงที่เป็นแบบสิบข้อแรกนะครับโอเค เราจะมีตั้งแต่แบบโจทย์ที่เป็นแบบทั่วไปแล้วก็โจทย์ที่เป็นแบบเทคนิคนะเราก็สามารถที่จะลองฝึกคิดแล้วก็สังเกตให้เป็นนะครับเพราะว่าข้อสอบจริงเนี่ยเราจะใช้เรื่องของการสังเกตเยอะมากนะเอาละเราไปกันตั้งแต่ข้อแรกเลยข้อแรกบอกว่าเป็นบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆของระบบฟาสซิสต์ฟาสซิสต์เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นในส่วนหนึ่งของระบบเผด็จการ แต่จุดเด่นสำคัญเนี่ยก็คือตัว leader หรือผู้นำแล้วก็ในเรื่องของความเด็ดขาดใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของความภักดีที่ประชาชนจะต้องเกิดขึ้นและอุทิศต่อรัฐ พอเรามาถึงตรงนี้ keyword อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือยุโรปที่มีความเด็ดขาดและเป็นผู้นำของประเทศมาระยะเวลาหนึ่ง ผู้นำของประเทศในระยะเวลาหนึ่งหมายความว่าเคยเป็นผู้นำในระดับต่างๆเนาะอย่างกรณีของนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีหรืออาจจะมีตำแหน่งเรียกอื่นๆนะครับข้อนี้ถ้าเราพูดถึงยุโรปเนี่ยเราเราอาจจะไม่เราอาจจะคุ้นเคยกับหลายๆประเทศที่เคยเกิดขึ้นเนาะอย่างกรณีของอ่าอ่าอิตาลีใช่ไหม กรณีของอ่าฮิตเลอร์ใช่ปะ ฮิตเลอร์เนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยก็น่าจะมีความสัมพันธ์กับอะไรเอ่ยกลุ่มเป็นเป็นพรรคพรรคหนึ่งอ่ะซึ่งถามว่าในความเป็นอ่าฟาสซิสต์เนี่ยฟาสซิสต์มันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ความเป็นพรรคใช่ไหมเป็นพรรคพรรคเดียวหรือเป็นกลุ่มคนหรือเป็นแบบคนเดียวก็ได้ แต่ในข้อนี้ถ้าเราสังเกตข้อนี้ดูเหมือนจะยากเนาะแต่จริงๆง่ายมาก คือคุณสังเกตว่า อันเนี้ยเราต้องดู citizens citizens ของแต่ละข้อเนี่ยเป็นคนประเทศอะไร อ่ะเราไปทีละข้อนะเบนาซีบุตโตบุตโตเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของปากีสถานปากีสถานคือเอเชียใช่ไหมก็จะอยู่ในช่วงเกี่ยวกับรูปเกี่ยวกับอารยธรรมเกี่ยวกับไทกริสยูเฟรติสถูกไหมเออมหาตมะคานธีอยู่ในช่วงของอินเดียซึ่งอินเดียในช่วงเวลานั้นคือการต่อสู้เอกราช ระหว่างอังกฤษใช่ไหมกับอังกฤษใช่ปะในช่วงคานธีที่มีจุดเด่นสำคัญคือความอหิงสา ไฮไลท์สำคัญของคานธีคือความอหิงสาใช่ไหมในการต่อสู้ เหมาเจ๋อตุง เหมาเจ๋อตุงเป็นคนจีน ที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของการปฏิวัติ ประชาชนและกลายเป็นคอมมิวนิสต์ ใช่ไหม ซึ่งอาจจะมีหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับลัทธิหรือแนวคิดของความเป็นคอมมิวนิสต์เนาะในความเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็มีคำหนึ่งก็คือคำว่า commune เอาง่ายๆคือคำว่า commune คือการที่อยู่ร่วมกันการที่เราทำอะไรร่วมกันแล้วก็การจัดสรรปันส่วนเนาะซึ่งอันเนี้ยถ้าจีนเนี่ยในช่วงนั้นก็อาจจะในเรื่องของเกษตรกรรมหรือในเรื่องที่ยังไม่ใช่อุตสาหกรรมสักเท่าไหร่เหลืออยู่สองข้อระหว่าง มุสโสลินีกับ คิมอิลซุง อ่ะถ้าเป็นคุณคุณตอบข้อไหน คำตอบก็คือ มุสโสลินี มุสโสลินีมีความน่าสนใจอย่างหนึ่ง คือแต่เดิมมุสโสลินีเป็นนักเขียนข่าวและผันตัวเองมาเป็นนักการเมืองแต่ด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองเนาะที่ค่อนข้างชัดเจนอะ อุดมการณ์ของมุสโสลินีเนี่ยจะเน้นเรื่องของความเป็นเผด็จการอยู่แล้ว และมีโอกาสได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่แปลกอย่างหนึ่งว่าในความเป็นนายกรัฐมนตรีของมุสโสลินีเนี่ยจริงอยู่เรามีรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญนั้นมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นเครื่องมือ แบบหุ่นเชิดอะ และต่อมาก็ได้เป็นดัชเป็นดุชของสาธารณรัฐสังคมนิยมอ่ะพอพูดถึงคำว่าสังคมนิยมอิตาลีปุ๊บหลายคนจะไม่ค่อยคุ้นละเพราะว่าปกติเนี่ยเอออิตาลีเราคุ้นเคยว่าเป็นแบบประชาธิปไตยใช่ไหมใช่ปะอ่ะที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยแต่ทีนี้มุสโสลินีเนี่ยเหมือนกับมีความคุ้นเคยสนิทรู้จักกับฮิตเลอร์หรืออะไรพวกนี้ด้วยเนาะซึ่งก็ได้รับอิทธิพลซึมซับมาบ้างแหละ แต่สุดท้ายจุดจบของมุสโสลินีคือการโดนประหารชีวิตเพราะช่วงหนึ่งในช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ยเหมือนจะต้องอพยพไปอยู่ประเทศอื่นเนาะเพราะว่ามีปัญหากับอ่าส่วนต่างๆส่วนอื่นๆของอิตาลีใช่ไหมเออแต่ว่าในช่วงเวลาที่ครองอำนาจเนี่ยก็ถือว่าครองมีความสัมพันธ์ในเรื่องของสงครามโลกด้วยเนาะซึ่งก็มีความสัมพันธ์ในแง่ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ครั้งที่สองอันนี้ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ได้บ่งบ่งบอกชัดนักเพราะว่าในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ช่วงนั้นมุสโสลินีก็ เป็นช่วงท้ายๆของชีวิตแล้วอ่ะเออแต่ว่าก็สุดท้ายก็คือโดนประหารชีวิตพร้อมกับภรรยานะครับส่วนคิมอิลซุงอันนี้เป็นบิดา แห่งเกาหลีเหนือ ขอใช้คำนี้เลยก็ได้เพราะว่าเป็นประธานาธิบดีตลอดกาล คำนี้คำนี้น่าสนใจนะประธานาธิบดีตลอดกาลก็คือ คุณสังเกตไหมในผู้นำ generation ต่อมาของเกาหลีเหนือ ไม่ว่าจะเป็นคิมจองอิลหรือคิมจองอึนไม่ได้ใช้คำว่าประธานาธิบดี แต่เรียกว่าผู้นำสูงสุด เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวคิดในการปกครองในแต่ละประเทศที่มีการยกตำแหน่งเนี้ยให้กับผู้ก่อตั้งประเทศ ซึ่ง ลักษณะการปกครองของเกาหลีเหนือเนี่ยเขาใช้ลัทธิจูเช่ก็คือการพึ่งพาตัวเอง แต่ในการพึ่งพาตัวเองนั้นก็มีทั้งจุดดีแล้วก็จุดด้อยเหมือนกันนะ เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราก็ต้องมาเทียบเคียงกับระบบความเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าความเป็นเผด็จการในแต่ละแบบเนาะ ซึ่งจริงอยู่เกาหลีเหนือก็มีสานสัมพันธ์ที่ดีกับโซเวียตเดิมใช่ไหมกับจีนใช่ปะแต่ว่าก็อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นจุดเด่นอัตลักษณ์ของเขา อันนี้เราถ้าใครสนใจก็ไปดูเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ต่อไปพี่ไปข้อที่ ง่ายหน่อย อีกสักข้อหนึ่ง ข้อห้าเศรษฐศาสตร์ ข้อนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาถามเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาว่าอะไรบ้างที่เงื่อนไขใดเป็นเงื่อนไขของสินค้าควบคุม สินค้าควบคุมเนี่ย อันเนี้ยหน่วยงานสำคัญคือกรมการค้าภายใน ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีข้อประกาศอยู่ มันมีข้อประกาศเงื่อนไขของเกณฑ์อยู่ว่าในการควบคุมเนี่ยมันควบคุมอะไรบ้าง ถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือในเรื่องของราคาแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของความเหมาะสมในวัสดุผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมแน่นอนครับว่าในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องรู้เนาะว่าในเวลาเราอ่านแล้วเราวิเคราะห์บางทีถ้าเราไม่รู้รายละเอียดโดยภาพรวมอ่ะเราก็ต้องชะงักใจบ้างล่ะว่าอันไหนที่มันดูอาจจะไม่เข้าพวกอันไหนที่มันดูแบบแปลกๆเราก็อาจจะตอบข้อนั้นก็ได้หรือในบางทีเราก็ต้องมาสรุปอีกทีนึงว่าในสิ่งที่เขานำเสนอมากับเป้าหมายของโจทย์เนี่ยสุดท้ายเราจะเอาอันไหนนะครับ ข้อเนี้ยถ้าเราดูทีละข้อนะอย่างการลงทุนสูงนะมีเทคนิคเนี่ยอันเนี้ยอยู่แน่นอนเพราะว่าอันนี้มันจะหมายถึงในเรื่องของราคาแล้วก็การกำหนดเงื่อนไขใช่ไหมหรือขอไข่บอกว่าการกำหนดสินค้าเป็นสินค้าที่เคลื่อนไหวทางด้านราคาบ่อยหมายความว่าสินค้าเนี้ยมันค่อนข้างสวิง มันเป็นการสวิงในเรื่องของการปรับราคาตามท้องตลาดหรือตามกลไกราคานั่นเองซึ่งมันก็มีมันก็ต้องถูกควบคุมเพราะว่าถ้าปรับมากไปหรือน้อยไปมันก็จะส่งผลกระทบในแต่ละภาคส่วนมันเป็นห่วงโซ่เนาะไม่ว่าจะเป็นในตัวของผู้บริโภคเองหรือในตัวของผู้ผลิตเองอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งต่อมาเป็นสินค้าที่เชื่อมโยงกับตลาดโลกอย่างต่อเนื่องในใต้สภาวะความเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็จริงคือถามว่าเราเห็นถึงสภาพตลาดโลกเนี่ยมันก็จะอิงในเรื่องของราคามันก็คล้ายๆกับปัจจัยเมื่อสักครู่เนาะเราอาจจะคุ้นเคยอย่างราคาน้ำมันใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะต้องถูกควบคุมคือถามว่าในการควบคุมราคาเนี่ยมันมันจะควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าตอบกันตามความเป็นจริงก็คือคือไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับมันอาจจะต้องควบคุมในเงื่อนไขที่มันสามารถทำได้บางครั้งเราอาจจะเข้าไปช่วยเรื่องของการพยุงราคา มันอาจจะมีรู้สึกมันจะมีอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากองทุนราคากองทุนน้ำมันใช่ไหมกองทุนน้ำมันเงินกองทุนที่ถูกเก็บเข้ามาเนี่ยถูกส่งเข้ามาเนี่ยบางทีก็เอาไปช่วยในภาวะที่มันจำเป็นแต่ในความจำเป็นมันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่ามันทำได้ประมาณไหนอะไรยังไงใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นการพยุงเรื่องการลดเรื่องของค่าครองชีพหรือปัญหาต่างๆต่อมา สินค้าที่เป็น เป็นสินค้าทางเลือกแม้จะเป็นสินค้าที่เข้าถึงได้ทุกวันตามความต้องการ คำว่าสินค้าทางเลือกอันนี้มันก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนป่ะอันนี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับสินค้าควบคุมสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นตอบข้ององูส่วนจอจานบอกว่าเป็นสินค้าที่ใช้ปัจจัยการผลิตต่อเลือกอันนี้ก็ใช่อันเนี้ยที่ถอดบางส่วนอะเอามาจากในตัวของข้อมูลในกรมการค้าภายในเนาะซึ่ง สินค้าควบคุมเนี่ยจริงๆอ่ะมีหลากหลายมากมีตั้งแต่อาหารสดใช่ไหมผลไม้อ่า เครื่องมือทางการแพทย์น้ำมันหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะต้องใช้ใน แล้วก็ลงถึงยารักษาโรคด้วยอะยารักษาโรคก็ถือว่าอยู่ในสินค้าควบคุมเหมือนกันการควบคุมเนี่ยมันจะควบคุมตั้งแต่เรื่องของการผลิตการส่งออกการนำเข้าในเรื่องของราคาในเรื่องของการแข่งขันทางเศรษฐกิจอันนี้ซึ่งมันก็จะมีกฎหมายกำหนดและในบางสินค้าควบคุมบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องของกฎหมายที่ค่อนข้างชัดเจนและมีความเข้มข้นเนาะว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรอะไรยังไงในประมาณนี้ครับอันนี้ก็ถ้าใครอยากสนใจก็ไปดูเอา ต่อมาในข้อสุดท้ายที่พี่จะยกตัวอย่างเนาะ เอาเป็น ข้อ แปดข้อแปดเป็นคำถามที่เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การวิเคราะห์ คือ ข้อสอบอะถ้าเราบอกว่าข้อสอบสังคมในอนาคตอันใกล้เนี้ยเราปรับให้เป็นในเรื่องของการ read and apply อะ คือถ้าเราอ่านแล้วเราประยุกต์เป็นอะที่คิดว่าพวกคุณยังไงยังไงคุณก็ทำได้แต่ถ้าคุณประยุกต์ไม่เป็นคุณไม่รู้เลยว่าสาระไหนมีความสัมพันธ์กับอะไรก็คือคุณอาจจะเจอปัญหาที่เป็นจุดใต้ตำตอในอนาคตได้เหมือนกันนะครับข้อนี้เราพูดถึงคำว่าศิลปะและวัฒนธรรมเราก็อาจจะนึกถึงอะไรหลายอย่างเช่นภาพวาดการละเล่นดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือภาพประติมากรรมจิตรจิตรกรรมฝาผนังหรืออะไรก็ได้ก็ได้นะครับ มันเป็นการสะท้อนถึงตัวตนคำสอนและพิธีกรรมคือตัวตนเนี่ยก็คือใครตัวตนก็คือ artist ส่วนคำสอนเนี่ยก็คือแนวคิด หรือคัมภีร์หรือส่วนประกอบทางศาสนาก็ได้ ส่วนพิธีกรรมก็คือ การนำมาประกอบพิธี ซึ่งมันก็มาอาจจะมาอิงมาจากศาสนาพิธีหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ต่างกลมกลืนและแยกส่วนคือมันกลมกลืนในการแสดงออก แต่เราก็สามารถที่ separate ในการที่เราจะวิเคราะห์หรือดูถึงรายละเอียดส่วนต่างๆว่า ในสิ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยเราเอามาใช้บนพื้นฐานของอะไรเงื่อนไขและเหตุผลความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังไงบ้าง ทีนี้เราบอกว่า โดยอ่านอ้างอิงกับประวัติศาสตร์ในแต่ละห้วงเวลาประวัติศาสตร์ในแต่ละห้วงเวลาทีเนี้ยเราพูดถึงยุค เราพูดถึงอารยธรรม เราพูดถึงตัวบุคคล ใช่ไหม แต่ ไม่สามารถโยงถึงชนชั้นทางสังคม ไอ้คำนี้แหละคือไฮไลท์ คำว่าชนชั้นทางสังคมเนี่ยทุกคนคงรู้เนาะว่ามันมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นชนชั้นตั้งแต่อ่ะผู้นำชนชั้นใต้การปกครองทาสหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรวมถึงอ่าพระทั้งหลายนะครับหรือนักบวชเนี่ย ถามว่าจากข้อความเนี้ยที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมในข้อสรุปของมันก็คือศิลปะในแต่ละอย่างเนี่ยมันสะท้อนต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและเราสามารถที่จะแยกส่วนในการศึกษาในแต่ละด้านตามความเหมาะสมและความพอใจ แต่ทีนี้เวลาเราอ้างอิงทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราสามารถอ้างอิงผ่านกระบวนการทางประวัติศาสตร์ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ การที่เราบอกว่าเราไม่สามารถเชื่อมโยงทางสังคมในเรื่องของชนชั้นหรือมิติต่างๆเนี่ย เราไม่เห็นด้วยนะในข้อนี้อันนี้พี่ในในคำตอบพี่เลยนะพี่ไม่เห็นด้วยแน่นอน เพราะพี่มองว่าประวัติศาสตร์และศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเชื่อมโยงกันได้บนพื้นฐานของโครงสร้างสังคมโครงสร้างอำนาจในการศึกษาการสื่อสารในแต่ละรูปแบบที่มันสามารถจะสื่อสารได้เพราะว่าไอ้ศิลปะเนี่ยมันคือการสื่อสารรูปแบบนี้ มันคือการสื่อสารที่เราสามารถที่จะจับต้องได้หรือเราใช้ความเป็นนามธรรมในการที่เราจะรู้สึกรู้สาอะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ซึ่งกันและกันแต่ในการวิเคราะห์นั้นเราเองก็ต้องดูว่าเวลาเราจะใช้ในมุมมองในการศึกษาเนี่ยเราอาจจะใช้ในด้านของมันวิทยาก็ได้เราใช้สังคมวิทยาก็ได้เราใช้ในเรื่องของอ่า อ่าศาสตร์ต่างๆก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรเป็นแง่มุมในการสนับสนุนในการศึกษาวิเคราะห์เนาะฉะนั้นข้อนี้ถ้าตอบตอบกอไก่นะครับ จากข้อสอบชุดนี้พี่มีค่อนค่อนข้างหลากหลายนิดนึงทั้งในแง่ของความรู้รอบตัวในเรื่องของการวิเคราะห์ประเด็นและการที่เราจะต้องติดตามข่าวสารหรือสถานการณ์แล้วก็มาวิเคราะห์ตามความเป็นจริงคือถามว่าในข้อสอบจริงๆอ่ะมันก็ต้องประยุกต์ใช้อยู่แล้วล่ะแต่ในการประยุกต์ใช้เราจะประยุกต์ใช้ในแนวไหนแล้วเราจะเอามาปรับรูปแบบในการที่เราจะตีความหรือสังเคราะห์ในแต่ละอย่างเราทำยังไงอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญที่คุณจะต้องไปต่อยอดนะครับก็ประมาณนี้สำหรับโจทย์ชุดนี้ก็ถ้าใครสนใจคอร์สออนไลน์นะครับที่ถ้าดูจาก YouTube แล้วสนใจจะมาเรียนแบบเนี้ยคุณก็ติดต่อเข้ามาคุยที่ inbox ของเพจเนาะราคาณวันที่พี่กำลังสอนในเดือนประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทแต่ก็ให้เช็คนะเพราะว่าอาจจะมีการปรับราคาในอนาคตนะครับก็เป็นคอร์สแบบนี้แหละเรียนได้ตลอดชีพแล้วก็ คุณวิดีโอหรือคอร์สนั้นก็ถือว่าเป็นของคุณไปเลยก็คือคุณจะเรียนซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมีการอัปเดตใหม่จนถึงการสอบจริงๆในปีหน้าด้วยก็ประมาณนี้ในวิดีโอนี้ถ้าชอบก็ subscribe แล้วมีโอกาสเราจะมาคุยกันต่อว่าโจทย์ในแนวต่อๆไปจะเป็นยังไง โชคดีทุกคนสวัสดีครับ